สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม 6 โมงนิดๆครับ นอนตื่นสายนิดนึง เพิ่งไปเอาปลามาครับ ออกไปเอาปลามา ปลาโจกจะอะไรเมื่อวานนี้แหละครับผม ที่ร้านค้า 5 กิโล 100 มาทำปลาส้มลองดูครับผม เมื่อวานต้มเค็มก็โอเคอยู่ครับ 6 ตัว 6 ตัว 5 กิโล นอนตาเบลอเบลอครับ เมื่อคืนนอนตี 2 นอนเล่นโทรศัพท์ นอนนั่นนอนนี่ไป มันนอนไม่หลับครับ ช่วงค่ำมันรู้สึกอากาศมันร้อนๆหน่อย เหงื่อไหลเลย ตอนนี้เช้านี้ก็รู้สึกว่าจะเย็น เริ่มเย็นมากครับผม อ๋อ อันนี้อยู่ เหมือนเดิมครับ คัดจมูก <laughs> มีน้ำมูกเหมือนเดิม ภูมิแพ้ แล้วก็จะทำปลาครับผม ลองดูครับ แช่ ทำแล้วก็แช่น้ำซาวข้าว ทิ้งไว้แล้วก็ใส่ข้าวนงข้าวเหนียวใส่เครื่องอะไรด้วยครับ 5 กิโล จะทำสักครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งทำเป็นปลาแดดเดียว ปลาเส้น หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ แล้วไปทอด ลองดูครับผมว่าจะเป็นหรือเปล่า ส่วนพวกหัวพวกอะไรก็เอาไว้ต้มครับ นั่นเอาร้านค้ามา ตื่นสายกันครับวันนี้ ลูกก็เพิ่งจะตื่นเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ใกล้บ้าน โอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ แสบยังแสบตาอยู่เลยเนี่ย ไปร้านค้าคือเมื่อกี้ก็ลืม เราจะเอาคาราบาวสักขวด ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเตรียมอุปกรณ์มาทำปลา ทำปลาก็ตรงนี้ครับผม ที่เดิมเลย เดี๋ยวหาอะไรมานั่งให้ดีๆหน่อย ครับ ก็เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่หมอกยังลงอยู่ คัดจมูกครับ โอ้ย อันนี้คอนเจ็บครับผม โลละ 20 บาทครับ 5 ตัว 6 ตัวโล ถุงมือใส่ทำปลา 6 ตัวโล โล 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 หมอช้างเหยียบ ออกจากฟิตใหม่ๆนะครับ ยังปักอยู่เลย ข้างบนบ้านในบ้านก็ขึ้นจักรนะครับเล็กเล็กเล็กแล้ว อุ่นเช้าอุ่นแกงอันนี้ให้ลูกครับไอ้ตุนตุนตุนเมื่อกี้วิ่งอยู่หน้าฟาร์มถนนบนถนนน่ะ ทำไม ตัวใหญ่ครับไอ หมอโคเนาะขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้ว ปลาพวกอื่นน่าจะมีหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวจะไม่รีบเท่าไหร่มันแข็ง ฟิตปากเลยไปแอดใส่ช่องฟิตช่อง แช่ฟิต พวกอาหารสดเขา 4 นิ้ว 3 นิ้วกว่าๆครับ อาจจะ ให้ดูเล็กๆน้อยๆครับผมปลาใหญ่คงไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าเลือดมันเยอะ เหมือนเมื่อวานครับทำ2ตัวเลือดเยอะ แดง เดี๋ยวขออนุญาตทำต่อครับผม เสร็จหรือขั้นตอนยังไงมาดูกันครับผมวันนี้น่าจะเอาแบบคร่าวๆเอาแบบที่จำได้ครับผมยังไม่ได้เปิดใน search ดูใน YouTube ใน Google อะไรเลยว่าทำปลาส้มยังไงแต่คือจะใช้แบบ วิธีตัวเองทำครับเคยทำอยู่บ้านมาก่อนคือ แล้วมาดูกันแล้วกันเดี๋ยวเพิ่งอธิบายเนาะ เพิ่งจะทำตัวแรกครับ ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยขอดเกล็ดยากด้วยไม่เหมือนเมื่อวานนี้ เช็ดล้างน้ำเช็ดก็เรียบแล้ว ตัวนี้รุ่นนี้น่าจะไซส์โลมีรุ่นเล็กลงมาก็ไซส์7ขีด8ขีดครับเมื่อวานชั่งดู เจ็ดนี่ขาวเต็มพื้นเลยแหละ <laughs> นี่มันครับเป็นของธรรมชาติครับ เดี๋ยวมันก็ อะไรอะ หาย ไปกับ ธรรมชาตินี่ครับธรรมชาติปุ๋ยเป็นอะไรไป โอ้ขอดเจ็ดยากอยู่นะ สู้ๆทั้ง6ตัว
นี่ก็ไม่คมซะแล้ว เอาหินและมีดก่อน ครับก็ทำเรียบร้อยแล้วครับ 5 กิโล 6 ตัว แล้วก็มีปลาบอช้างเหยียบด้วย เอามาโคะ เดี๋ยวทำความสะอาดครับทีนี้ ล้างกันอีกยาวนานแล้วก็ ทำความสะอาดเสร็จก็จะได้หั่นครับหั่นเป็นชิ้นครับ ซีกหนึ่งก็3ชิ้นครับเอาใหญ่หน่อย แล้วก็ล้างจะขึ้นไปล้างเมือกล้างอะไรออกให้เรียบร้อยแล้วก็จะไปแช่น้ำซาวข้าวครับ น้ำแช่ข้าวเหนียวไว้เมื่อคืน เคลียร์ตรงนี้อีกนานเลยเนี่ย เดี๋ยวก็มาล้างปลาครับเคลียร์อุปกรณ์เราก่อน เดี๋ยวมาเคลียร์ก้างเคลียร์เกล็ดออกด้วย กลิ่นแรงมากครับ ตะโกบ เห็นแต่หัว ปลาตะโกบปลาตะโกบ กรรไกรสารพัดนึกเลย เก็บตรงนี้ก็น้ำฉีดลงนิดนึงครับผมไปก็ไปไม่ไปก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ เปื่อยไปตามธรรมชาติครับมันไม่คาวไม่เหม็นแล้วมีแต่เกล็ดมันครับ ส่วนเศษเนื้อเศษอะไรก็โยนลงน้ำไปหมดแล้วเดี๋ยวตัวเฮียนมาจัดการครับผม ตัวเฮียนมาจัดการ ดูหน้าหน่อยสิ โอ้ย ก็ได้เหงื่อครับได้เหงื่อทำเล่นๆเรื่อยๆ ฉีดน้ำไล่เกล็ดลงไป ข้างล่างก่อน ครับก็ ทำความสะอาดครับผมทำการล้างแล้วทีนี้ ช้านิดนึงครับผมน้ำก็แช่ปลาแช่ กลิ่นแรงมากปลา ตะโกบ จะเรียกชื่อผิดชื่อหรือจะเรียกตะโกบอยู่เรื่อย5 กิโลครับ ล้างพวกนี้ก็อาจจะเข้าฟิตไว้ครับพวกหัว เอาคีบเอาอะไรทิ้งไปหมดแล้ว ได้เวลากินข้าวยังเหลือครับมาก็ แล้ว ล้างเมือกล้าง เลือดออก หกหัว มันเป็นปลาที่คาว กลิ่นแรงนิดนึงเลย กลิ่นแรงพอๆกับพวกยี่สกครับน่าจะตระกูลคล้ายๆยี่สกตะเพียนพวกนี้นะ ยี่สกตะเพียนกระสูบ นวลจันทร์ ยี่สกไม่น่าจะน่าจะนวลจันทร์ ล้างเลือดล้างเมือกออก ว่าจะเอาไป เข้าฟิตไว้อยากกินตอนไหนก็ เอามาต้มครับไม่มีใครกินด้วยอยู่แล้วกลิ่นแรงขนาดนี้ อันนี้ว่าจะ พวก กระดูกก้างกระดูกมันว่าจะ ตากแดดครับทอด หมัก กระเทียมดีๆตากแดดทอด แต่กระเทียมไม่รู้จะพอหรือเปล่าใส่ ปลาส้ม ปลามันมากครับติดมือย่องเลย ล้างเมือกล้างคาวออก ทำกินเองต้องทำแบบสะอาดสะอาดนิดนึงเดี๋ยวค่อยดูไปทีละขั้นตอนครับผม กับขั้นตอนทำความสะอาดก็เอาเมือกเอาอะไรออกทั้งหมดครับผมในเนื้อปลาเนาะ จะได้ไม่เหม็นสาบครับ เมือก เขามันมากเลย ความมันของปลา ล้าง เดี๋ยวจะขึ้นไปล้างไอ้ นี่อีกครับผม อันนี้ก็ล้างไปเรื่อยๆก่อน กล้องก็อยู่ใกล้ครับ เห็นครึ่งตัว ใส่ขาตั้งไว้ก็ อยู่ไกลไม่ได้ครับไม่ได้รีโมทลงมาเลย ล้างไปเรื่อยๆครับใกล้จะเสร็จแล้วล่ะล้างอย่างอื่นหมดแล้วเนื้อแดง เนื้อท้องปลาอะไรออกแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปหั่นข้างบนครับบนบ้านไปหั่นแล้วก็ ไปหั่นแล้วก็ไปแช่น้ำราวข้าวไว้สัก กี่นาทีไม่รู้ครับอาจจะเป็นชั่วโมงแล้วแหละเดี๋ยวไปทำเครื่องครับกระเทียม ทำกระเทียมทำ ผสมไอ้นี่ครับเกลือคำนวณครับ ว่าต้องใช้เท่าไหร่ปลารู้สึกประมาณสัก2 กิโล2 กิโลหรือ2 กิโลครึ่งเนี้ย ก็เดี๋ยวว่าใช้เกลือเท่าไหร่ครับ ไม่รู้จะยังไงนะ แต่นี้เพิ่งจะเคยทำครับผม ก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ ปลาบริเวณนี้ก็จะ <laughs> อยู่อย่างนี้ครับ มีเกล็ดปงเกล็ดปลานิดนึง ฉีดน้ำล้างลงแล้วพวกไส้พวกอะไรเป็นเมือกเป็น พังผืดอะไรมันก็อยู่นู่นครับ เดี๋ยวตัวเฮียมาจัดการครับผม ตัวเฮียเยอะครับแถวนี้ เสียงเพลงโฆษณา นายกอบจ หาเสียงนายกอบจครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ครับผมเดี๋ยวขึ้นไป หั่นแล้วก็เดี๋ยวไปแช่น้ำซาวข้าวครับ ส่วน ก้างเกล็ดอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ก้างหัวแล้วก็ไส้พุง ไปครับขึ้นบนบ้านกัน ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาบนบ้านแล้วครับผมยังอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมครับ อันนี้คือ น้ำแช่ข้าวเหนียวครับ แล้วใส่ในกระมัง ในชามไปเลย เดี๋ยวหั่นปลาเป็นชิ้นครับ แล้วก็จะแช่ไว้สัก ข้าวยังไงครับ <laughs> ข้าวติด นะไม่ใช่เลย แช่ไว้สัก เท่าไหร่ดีอ่ะ ก็ไม่ได้อันนี้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวกินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยกันเดี๋ยวค่อยมา ตำ กระเทียม สำหรับปลาเราก็ จะตัดแบ่งสามครับ ชิ้นใหญ่นิดนึง หนึ่งสอง มีก้างครับ มีก้างตรง ต่อชิ้นสักประมาณนี้แล้วกันเนาะ กำลังสวยครับ ปลาเนื้อไม่หนาเท่าไหร่ ก็ใส่ไปเลย เผื่อไว้ทอดไว้ย่างครับ จะได้ไม่เละเกินไปนะ มีก้างมีอะไรก็นิดนึงครับผมเป็นเรื่องปกติของปลา ส่วนเครื่องปรุง ผสมก็คือ กระเทียมครับกระเทียมเกลือชูรส ก็น่าจะมานั้นอาจจะเอาข้าวเหนียวใส่ด้วยก็ได้นิดนึง พยายามแช่น้ำแล้วก็ พยายามแช่หน่อยแต่ว่าเราแช่น้ำ ซาวข้าวแล้วก็คงไม่เท่าไหร่ หรือว่าเขาใส่น้ำซาวข้าวด้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจครับอาจจะ ไม่ใส่น้ำซาวข้าวอาจจะเอาข้าวเหนียวมาคลุกๆไม่ได้ดูสูตรใน Google ไม่ได้ดูในอะไรเลย ทำเองครับผม ไม่เคยทำครับปลาแต่ทำแต่ไอ เนื้อครับ ทำแต่เนื้อกับหมู ปลานี่ไม่เคยปลานี่ครั้งแรก ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หน่อย ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่าครับทำตั้งแต่6 โมง 8 โมงครึ่งแล้ว ไอ้อร็ดอร่อยมันก็เล่นน้ำอยู่โน่นเลย มาแวกแวกแล้วมาช้ารอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวโดนฟรีคิกไป นะตั้งใจจะกลัวแล้วอยู่ใกล้ๆเผลอไม่ได้เลยวิ่งจู๊ดเลยชาร์จเลย แต่ตอนนี้ปากแข็งแล้วตอนเด็กๆนี่ให้แงบได้ครับ ตอนนี้ปากเขาแข็งแล้วเริ่มเจ็บแล้ว เจ็บปุ๊บก็ฟรีคิกแป๊บเลยเข็ดเลย แต่ถ้าไม่ทำนิดวิ่งจู๊ดเราหันหลังให้นี่แค่ขับรถเนี่ยมันยังวิ่งใส่รถเลย นี่แหละ ไอ้อร่อยอร่อย ก็แช่น้ำซาวข้าวอย่างนี้ครับผม ขั้นตอนทุกอย่างมือเพียวๆครับผมไม่มีถุงมือครับ ใส่จัดกันไปเลยเดี๋ยวเกี่ยวอุปกรณ์พวกนี้ก่อนอาจจะแช่ความปิดไว้นี่ประมาณสักนี่แหละครับชั่วโมงเนาะอย่างที่ว่ากัน หล่นไหม กระมังก็สวยๆเดี๋ยวให้กินข้าวอาบน้ำก่อนครับผม มาครับมื้อเช้าเรา ปลา ลวกกลิ้งแล้วก็ต้มเค็ม ผัก อันนี้มีเหนียว ครับตอนนี้ก็จะมาตำกระเทียมเนาะแกะกระเทียมครับมีอยู่5 หัวเลยหัวหนึ่งมาทำกับข้าว4 หัวน่าจะพออยู่ ตำกระเทียมก่อนครับตำกระเทียมละเอียดแล้วก็ได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับปลายังแช่อยู่เหมือนเดิม เริ่มใสเริ่มเต่งแล้วล่ะ น้ำซาวข้าวก็เริ่มใสแล้ว กล้องก็ไม่เป็นใจครับผมแตกหักหมดแล้ว เดี๋ยวตำกระเทียมไปเรื่อยๆผมไม่รีบวันนี้ ว่าจะมุดเต็นท์อีก <laughs> ถ้าวันตอนกลางวัน ยังกินข้าวอิ่มอาบน้ำเสร็จครับ โอ้โอ้โอ้หล่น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  ใส่แซลมอนทอดครับ กันกระเด็น กระเทียมกระเด็นไปแล้วเม็ด2 เม็ดแล้วก็เลย <laughs> เดี๋ยวมาครอบกันกระเด็นไม่ได้กลัวโดนตาครับ เข้าตา กันกระเทียมกระเด็นออกจากครก โขลกกระเทียมไปก่อนครับผม ทำไปเรื่อยๆเย็นๆครับ ครับก็โอเคนี่ใช้ได้แล้วครับกระเทียมไม่เอาละเอียดเท่าไหร่ครับหยาบๆนิดนึง เดี๋ยวก็จะมา เทน้ำออกจากปลาครับ ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ ค่อยมาปรุงรสครับผมเกลือชูรสกระเทียม แล้วก็ข้าวสุก แช่น้ำละลายน้ำนิดนึงครับมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จะใส่ โหลสลับเก็บอาหารเก็บครับผมอุณหภูมิห้องเหมือนเดิมครับผม รอติดตามกันครับ มาครับลงมือกันเลย คันนี้ครับใส่มือนิดนึงครับปลาก็น่าจะ สะดุดน้ำแล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับกระมังอาจจะเล็กนิดนึง อันดับแรกก็ข้าวเหนียวครับ จะน้ำเดือด ละลายน้ำนิดนึงครับ ใส่เยอะนิดนึงครับผม อากาศเย็นๆกลัวมันเปรี้ยวๆกลัวมันจะเน่าก่อน เห็นหรือเปล่า เราที่จะใส่พอหรือเปล่า ใส่ถุงมือแล้วค่อยถนัดเท่าไหร่ เกลือครับเกลือ เกลือป่นเราเกลือ ทั่วไป ใครล่ะ ใส่ไปสัก 3ช้อนพูนๆนะครับ กลัวไม่เค็มนะ เอาเตือนนิดนึงครับครั้งแรก จะเค็มก็ยังดีกว่า ที่เปรี้ยวแล้วก็เน่า ระดับต่อไปก็คือ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก อันนี้ สองโอ้โอ้ แล้วก็พระเอกเราก็คือกระเทียมครับผมเดี๋ยวช้อนมาด้วยเลย แล้วมือลงเลย เพราะยังไงก็ต้องคั้นอยู่แล้วครับ ยกครบ ไหนขอเนื้อปลามากวาดดูสิ ทำแบบบ้านๆครับผมทำกินเองเนาะไม่ดราม่าครับผม อย่างนี้แหละแบบบ้านๆเลย จะได้ครับกลิ่นกระเทียมรสกระเทียมอยู่ใน ครก ก็เอาเนื้อที่เราจะทำนี่แหละกวาดเอาเลย ใน น้ำหนักไปในตัวเลย เยี่ยม <laughs> ยองแล้วทีนี้ นวดให้เข้ากันครับประมาณสัก กลัวอย่างเดียวเค็มกลัวเค็ม <laughs> ปลาก็เยอะอยู่นะ3 กิโลได้ ก้างครับแทงมือนี่ดี คลุกเสร็จก็ใส่ โหล แล้วเก็บไว้ในอุณหภูมิตั้งไว้อุณหภูมิห้องครับอุณหภูมิบ้านปกติเลย ไม่ต้องไปเข้านอกจากว่าวันสองวันนะเราชิมดูมันได้แล้วปุ๊บ ถ้ากลัวเปรี้ยวก็เข้าตู้เย็นไว้ครับผม อุณหภูมิก็ช่องผักนะครับอุณหภูมิเข้าไป เยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าอร่อยรอบหน้าจะลองปลา น่าจะได้ที่แล้วครับผม ตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่น้ำครับผมลงไปเก็บเลยเนาะ หรือว่าเราก็ ทำความสะอาดได้เรียบร้อย หมดไหม ดูกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ ยอมรับครับไม่ได้เปิดอยู่ตรง YouTube ไม่ได้เปิดอะไรดูเลยนะตรงๆเลยครับ ทำเอง ก็คิดว่ามันคงคล้ายกับพวกเนื้อครับ แต่มันก็จะยากตรงที่เราชิมไม่ได้เหมือนเนื้อชิมก็ได้แค่นิดเดียวเตะๆครับ แต่อย่างเนื้อนี่เรา สับไม่งั้นเราก็ทำเป็นชิ้นแล้วก็ ชิมได้ ทำหลังบ้านอาจจะสถานที่อาจจะไม่ โอเคครับ แต่ก็ หลบแดดครับผม ทำในบ้านก็มืดก็ต้องเปิดไฟ หลบแดดมาทำตรงนี้แหละโอเคเลย เสียงเบาไปหรือเปล่าไม่รู้หาเสียง งานนี้ไว้ใส่อีกโหลดีกว่า ตัวนี้พอแล้วครับ ก็ปิดฝาเก็บไปเลยครับ นี่ เป็นอันจบ เดี๋ยวไปเอาโหลกระปุกก่อน นี่แหละอยู่ข้างเลย อ้าย เปิดไม่ออก อันนี้ก็ใส่กระปุกไปเลยครับผม น่าจะพอดี กดก็ได้ครับ ไม่กดก็ได้ครับ เวลาเสร็จ หรือปล่อยให้เป็นช่องว่างเป็นช่องอากาศก็ได้ แต่บางคนบางที่เขาก็กดครับ กดให้มันแน่น ลม เมื่อคืนนอนก็ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ นอนดึกนิดนึง คืนดูข่าวดู YouTube ดูอะไรไปเรื่อยประมาณตี 2ครับ นอนเมื่อคืน ตื่นมา6 โมงเช้าพอดี 3-4 ชั่วโมงหลับๆตื่นๆครับ ปิดฝาให้สนิท 2 วันครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งครับผม ต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ เดี๋ยวทำความสะอาด ได้ โลกว่า เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดแล้วก็จะได้ขอตัวลาไปตรงนี้เลยครับผม น่าจะยาวแล้วเนาะ ก็ขอบคุณครับที่มารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะเดี๋ยวถ้าได้ที่แล้วจะมาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ